เมตานิวครบสบทุกข่าว เปิดแล้วเทววิหารแปดเซียน อิก เยี้ยง ไท้ที่สุดของความขลังอลังการ เมื่อวันที่ สิบ กันยายนที่มูลนิธิสว่างอุตรดิตถ์ธรรมสถานจังหวัดอุตรดิตถ์จัดไปแล้วอย่างอลังการสร้างความตื่นตาตื่นใจและอิ่มใจ พร้อมเติมพลังงานบวกๆให้ทุกคนที่มาร่วมงานนี้ จนเกิดเป็นกระแสให้ชาวไทยอยากมาเคารพไหว้สักการะสักครั้งในชีวิต ที่ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทววิหารแปดเซียน อิก เยี้ยง ไท้ ซึ่งทางคณะกรรมการมูลนิธิสว่างอุตรดิตถ์ธรรมสถานเม่งฮังเซี่ยงตั้ว ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าอิฐอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ได้จัดงานมหามงคลแห่งปี กับพิธีวางศิลาฤกษ์เทววิหารแปดเซียน อิก เยี้ยง ไท้ โดยมีนายณัฐกิจเพียรประดิษฐ์กุลประธานมูลนิธิสว่างอุตรดิตถ์ธรรมสถาน เป็นประธานประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ร่วมกับคณะผู้แทนมูลนิธิองค์กรการกุศลต่างๆ ที่พร้อมใจกันมาร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์โดยงานนี้ยังได้รับเกียรติอย่างสูงจากนายพีรศักดิ์พอจิต รองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ และสมาชิกวุฒิสภา และนายวิสิทธิ์ชวลิตนิติธรรม นายกสมาคมพุทธมามกะสงเคราะห์การกุศลแห่งประเทศไทย เป็นประธานในพิธี ภายในงานมีประชาชนจำนวนมากที่มีจิตศรัทธามาร่วมงานกันอย่างคึกคักเลยค่ะ
วันนี้นะครับก็เป็นพิธีวางศิลาฤกษ์นะครับก่อสร้างเทววิหารแปดเซียนของเรานะครับโดยมูลนิธิสว่าง สว่างอุตรดิตถ์ธรรมสถานนะฮะหรือว่าเหม่งฮงเสียงตัวนะครับ เราจะสร้างแบบศิลปะจีนนะครับโดยมีหกอาคารนะฮะในอาคารหลักๆก็จะมีเทววิหารหลักนะครับแล้วก็จะเป็นอาคาร ศูนย์การเรียนรู้นะครับแล้วก็โรงทานอยู่ในนั้นด้วยครับผมพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับแปดไร่สามงานยี่สิบสองตารางวาครับ อ่าฮะปัจจัยทุนนะฮะในการก่อสร้างนะครับก็เกิดจากจิตศรัทธานะครับของผู้มีจิตศรัทธานะฮะอ่าต่างๆนะครับที่ร่วมกันบริจาคเข้ามานะครับผมแล้วก็ของคณะกรรมการเองฮะความพิเศษนะครับเราจะสร้างองค์แปดเซียนองค์ใหญ่นะฮะความสูงนะครับหนึ่งร้อยแปดเซนนะฮะเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพวกเรานะครับแล้วก็ศิลปะการก่อสร้างนะฮะจะสร้างแบบแบบจีนโบราณนะครับผมเราจะคงยึดศิลปะแบบจีนเอาไว้ครับผมของเรานะครับก็จะมีศูนย์การเรียนรู้นะครับตอนนี้นะฮะเราก็เปิดศูนย์การเรียนรู้นะขั้นพื้นฐานนะครับการปฐมพยาบาลขั้นพื้นฐาน ซี พี อาร์ นะครับโดยรับรองโดยสพชนะครับผมแล้วต่อไปก็จะเปิดเป็นสอนเรื่องภาษาจีนนะฮะวัฒนธรรมไทยจีนนะครับแล้วก็เป็นศูนย์ห้องวัฒนธรรมจีนฮะผมผมวันนี้ก็นะฮะด้วยเทวบัญชานะครับขององค์โป๊ยเซียนหรือองค์แปดเซียนเรานะครับก็มีวันบัญชาว่าให้กำหนดวันนี้วันที่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะฮะเป็นวันวางศิลาฤกษ์เริ่มก่อสร้างเทววิหารนี้ครับครับผมแขกผู้ใหญ่นะฮะก็มีท่านพีรศักดิ์พอจิตนะครับท่านรองสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะฮะและสมาชิกวุฒิสภานะครับท่านวิสิทธิ์ชวลิตนิติธรรมนะฮะท่านนายกสมาคมพุทธมามกะสงเคราะห์การกุศลแห่งประเทศไทย นะครับแล้วก็ได้รับเกียรติจากองค์กรในเครือพุทธมามกะสงเคราะห์การกุศลแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็เครือองค์กรการกุศลต่างๆทั่วประเทศไทยครับผมทาก็มีดารานะครับนักแสดงวงการ นะฮะในในในวงการบันเทิงนะครับมามาร่วมบุญในครั้งนี้ด้วยครับผมอ่าก็มีพี่บีนะครับมีพี่บีแล้วก็มี หลายท่านนะครับผมหลายของเรานะครับองค์แปดเซียนนะครับก็จะเชื่อเรื่องโชคลาภนะครับโชคลาภการค้าขายนะฮะการรับราชการอะไรอย่างนี้นะฮะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเรื่องเรื่องการค้าขายจะดีฮะครับผมเรื่องสุขภาพด้วยนะครับฮะถ้าสนใจติดต่อนะครับ ทางเพจมูลนิธิเลยนะครับมูลนิธิสว่างอุตรดิตถ์ธรรมสถานนะครับสามารถติดตามข่าวสารข้อมูลติดตามข่าวสารการ งานด้านสังคมสงเคราะห์ของทางมูลนิธินะครับกิจกรรมต่างๆของทางมูลนิธิได้ฮะสามารถสมทบทุนได้เรื่อยๆเลยครับผมที่เพจ เฟซบุ๊ก ได้เลยครับผมมูลนิธิกะสว่างอุตรดิตถ์ธรรมสถานฮะ
เมตานิว ครบสบทุกข่าว